การทดสอบประสิทธิภาพการกำจัดอนุมูลอิสระของ G3 ในแก้วคือข้าวสารใส่น้ำเปล่าค่ะ เบตาดีนคือตัวแทนของอนุมูลอิสระที่ขาดอิเล็กตรอน ข้าวสารคือเซลล์ของร่างกายเราค่ะ อนุมูลอิสระมาจากไหนบ้าง มาจากมลภาวะนะคะที่เป็นพิษ บุหรี่ PM 2.5 รังสีต่างๆ แสงแดด เครื่องใช้ไฟฟ้า สารเคมีจากอาหาร ยาฆ่าแมลง สารกันบูด ออกกำลังกายหักโหม ความเครียด ภาวะซึมเศร้าค่ะ เมื่อเราเจออนุมูลอิสระทุกวัน เซลล์ก็เสื่อมลงทุกวันนะคะ อาจจะเริ่มจากภูมิแพ้ ป่วยบ่อย ผมร่วง แต่ถ้าเป็นโรคหัวใจ สมอง ตับไต ร้ายถึงมะเร็ง คงไม่มีใครอยากเป็นค่ะ แต่ชีวิตแค่โดนทำร้าย ที่สุดมันต้องไม่โดนทำลาย เราสามารถป้องกันได้ด้วยการเติมสารต้านอนุมูลอิสระประสิทธิภาพสูงลงไป G3 มีวิตามินสูงมากๆค่ะ G3 ช่วยกำจัดอนุมูลอิสระออกจากเซลล์ ส่งผลให้ร่างกายแข็งแรงขึ้น เพราะมีภูมิคุ้มกันที่มากขึ้นค่ะ คุณเลือกได้ว่าอยากมีเซลล์ในร่างกายแบบไหน ชวนทุกคนในครอบครัวมาทาน G3 เพื่ออยู่อย่างปลอดภัยห่างไกลโรคกันนะคะ ด้วยรักและห่วงใยค่ะ